สวัสดีครับ อยู่กับผม Mix เอ็ม เค ที กับแรปล้อบอล แมนยูเจอเชอริฟแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบแมนยูเล่นในบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดสนามเนี้ยโอกาสแมนยูยิงสิบครั้งหลังก็แน่นเปี้ยนาทีสี่สามดัลโลโขกจนปวดคอแปดคอเอียเปิดเกมครึ่งแรกก็จบได้มันหยดแฟนผีเดือดดาลเหมือนผู้หญิงเพิ่งเมนหมดหนึ่งลูกมาแล้วจะเป็นราชาไม่ยอมตกเชอริฟมีโดนคิวแมนยูมาเก็บศพเปิดครึ่งหลังสิบนาทีแม่งก็นิ่งมากเชอริฟพยายามโต้โดนตึงยิ่งเล่นยากนาทีหกสี่ลุกชอเปิดได้แม่นมากและฟอร์ดกระโดดโขกตรงตาข่ายแน่ๆมากเกมดำเนินต่อแบบไม่มีหยุดยั้งแมนยูเริ่มบุกหนักไม่มีทางมาหยุดพักทั้งต่อบอลทั้งตึงเกมไม่มีทางมาฉุดลังจอมปีศาจเปิดร่างทองเดินเกมไปบุกซ้ำผ่านไปแค่ห้านาทีเม็ดสามก็มาเร็วบูโน่เปิดพี่โดโขกไม่เข้าเกือบจะเฟลบอลติดเซฟและกระเด็นมีโอกาสซ้ำโดซัดตรงตะข่ายเชลิฟมืดบอดคล้ำสิบนาทีสุดท้ายบุกหนักและจัดเต็มเหมือนเล่นกับสาวน้อยจัดปาร์ตี้แบบฮาเลม สามศูนย์ เป็นประตูที่เชลิฟมาประเคนสนามที่บ้านพี่ฟอร์มมันเข้มจัดและเจนแมนยูเข้ารอบแบบไม่ต้องสุ่มเทนฮากปรับสูตรเริ่มสตาร์ทแล้วกดปุ่มแม้จะโดนประณามว่าทีมมันห่วยและโดนลุมบอลยูโรป้าการันตีเข้ารอบแบ่งกลุ่มจบสกอร์ด้วยการฝังและตัดจบโรนัลโดทำประตูคืนฟอร์มและตัดบทแมนยูฟอร์มเขาดีขอร้องอย่าสะบดสัตว์ขนาดเทพคอนเทนต์แม็กกวายยังโหดสัตว์ ตอนนี้โหดจริงเย็ดแม่สุดยอด ท้ายคลิปมีขายของนะครับ ฝากด้วยนะ สวัสดีครับ
อยากได้ทีเด็ดเข้ากลุ่มก็ตามมาพิมพ์ แอท เลดี้บอลสะกดได้ที่ตามคำมีทั้งเพจ Facebook YouTube TikTok ให้ตามกันชื่อทีเด็ดสเต็ปสองบอกเลยมึงไปตามมันแจกทีเด็ดกิจกรรมหลากหลายโปรนายจีแจกจริงไม่ตอแหลไม่มีโม้ถ้าฟังกูไม่ทันให้มึงไปดูที่ใต้คอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกูขายของไม่ใช่คอนเทนต์